เทศบาลเมืองลพบุรีร่วมกับวัดเสาธงทองพระอารามหลวง จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ปฏิบัติธรรม เจริญสมาธิภาวนาเพื่อเฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับ ที่วัดเสาธงทองพระอารามหลวงอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี พระวชิระจริยาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เจ้าอาวาสวัดเสาธงทองพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นางสาวมยุราสุทธิพิบูลรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนา เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี พร้อมจัดกิจกรรมรวมพลังสัปปายะสู่วัดด้วยวิถี 5 ส.โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี ทุกส่วนราชการพนักงานลูกจ้างเข้าร่วมพิธี โดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูลกล่าวว่าด้วยกระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับองค์กรภาคีความร่วมมือ 7 ภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขเพื่อพัฒนารูปแบบและนำแนวคิดของ 5 ส.ลงสู่บริบทของวัดและชุมชนเพื่อส่งเสริมให้วัดเป็นพื้นที่ต้นแบบของการพัฒนาพื้นที่ทางกายภาพพื้นที่การเรียนรู้พื้นที่ทางจิตใจและปัญญา รวมถึงเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในสังคมไทยตื่นตัวเรื่องการช่วยเหลือสังคมการมีจิตอาสาความรับผิดชอบต่อสังคมเพื่อทำให้เกิดสังคมสุขภาวะและความยั่งยืน โดยมีเป้าหมายสำคัญประกอบด้วยวัดสวยด้วยความสุขและการสร้างวัดในใจคนมีแนวปฏิบัติ 3 พันธกิจสู่วัดสวยด้วยความสุขได้แก่การพัฒนาพื้นที่ทางกายภาพของวัดและชุมชนให้สะอาดร่มรื่นสวยงามเป็นสถานที่สัปปายะการพัฒนาพื้นที่ทางสังคมและการเรียนรู้ของวัดและชุมชนด้วยวิถีวัฒนธรรมเชิงพุทธและการพัฒนาพื้นที่จิตใจและปัญญาของวัดและชุมชนตามแนวพระพุทธศาสนาครับ